สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราจะมาเล่น
สวัสดี
โฟร์ ดี Cube ค่ะ
โฟดีเก็บ
โฟร์ ดี Cube
มันคืออะไรครับเด็กจิ๋วครับ
มันคือของเล่น
ของเล่นค่ะ
อืม
นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ
มันคืออะไรเถอะแล้วยังไม่รู้จัก
อันนี้แคมูลไม่อยู่นะคะเด็กจิ๋วกำลังจะโรเรียน
โฟร์ดี Cube
แคมูลไปไหนคะ
ไปเอาอุปกรณ์ค่ะ ซึ่งก็คือ iPad มันต้องใช้ iPad ด้วยค่ะ โฟร์ ดี Cube
เขาไม่ได้แผ่นมาให้ค่ะ
เฮ้ยเขามี iPad ไม่มีเขาไม่มี iPad ให้เขาจะมีเป็นโครงกับนี่เดี๋ยวเราต้องโหลดแอปด้วย
ปูค่ะ
อ๋อนี่
มันคือมันคือ
ให้เรารู้เล่นยังไงนี่เอามาทำนี้ใช่ไหมแล้วก็กันอย่างนี้อย่างนี้
ตลกแล้วค่ะ ตลกแล้วค่ะ
ดีเลยดีแน่
อันนี้มันเป็นแค่กรอบนี่เด็กๆ
ดีแน่
อันนี้เขาเรียกว่า โฟร์ ดี Cube
อืม
เป็นตู้ปลาอ่า เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันก่อนให้เป็นแบบนี้นะคะ
แล้วอย่างนี้
อ๋อตู้ปลาตาปูเนี่ยเหรอ
เออไงตู้บาตาปูนี่สมมตินี่เป็นปากนะงับงับ
นี่ ป๊าอ่ะ อุ้ยกระเด็นเลยแป๊บนึงนะคะ
อุ้ยนี่ไอแพดเหรอ
ไม่ได้ค่ะ เอาอย่าระวังนะ เดี๋ยวมันขาดลูก
นี่คือ iPad นะ
ก่อนอื่นเราต้องประกอบ อุ้ยขอโทษค่ะลูกเจ็บไหมเจ็บไหมขอโทษค่ะ อันหนึ่งค่ะใจโล step หนึ่ง
นี่ไง
เอาอันนี้ค่ะ บี หนึ่งกับ บี หนึ่งเห็นไหม
อ๋อนี่ไงใช่ใช่
บี หนึ่งกับ บีหนึ่ง อ่ะแล้วทีนี้มันมีรู้ต้องเอานิ้วแทงแทงเข้าไปก่อน
เอาใหม่
ยังรู้ขอเด็กจิ๋วทำบ้างสิคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆลูก
ใจเย็นค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
บีสี่
ดีค่ะดีสามดีสาม
บีสี่ มีไหมใจโล ดี สี่
นี่สีนี่ไง
เดี๋ยวค่ะ เกือบเสร็จแล้วค่ะ นี่ที่เราประกอบเป็นแค่โครงให้น่ารักนะคะ
ฮะ
อ้าว
เป็นตู้โครงของตู้ปลา แล้วเดี๋ยวที่ไฮไลท์มันจะเป็นการทำปลาที่อยู่ในตู้ปลาค่ะ
เอาแค่มือให้จิ๋วทำปลาไปเลยสิคะ
อ๋อ ระหว่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เออ ระบายสีเลยเขาจะต้องระบายสี เอาไปเอาเก้าอี้มาเร็วค่ะ
ค่ะเร็วๆค่ะ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะเด็กระบายสีนะคะ คือว่าเขาจะมีการ์ด
ไหนคะ
อย่างนี้ค่ะ
น้องพิมพ์เป็นคนที่ระบายสีเก่งมาก
แล้วก็เราจะต้องระบายสีปลาลงไป แล้วเวลา เดี๋ยวเราจะเอาปลาที่เราระบายเนี่ยลงไปอยู่ในตู้ได
อ๋อ
้ อ่า แต่ทีนี้มีข้อแม้นิดนึง กรุณาระบายห้ามออกนอกเส้นนะคะ เป็นอาหารของเหล่าปลา เช่น
ฮะ
เช่นปลาที่มันเป็นไฟฟ้าใช่ไหม ต้องกินแบตเตอรี่อะไรอย่างงี้ มีเฟรนกินเฟรนช์ฟราย
นี่ไง
กินพริก
จริงดิ
กินยา กินอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูแล้วมันก็จะมีปฏิกิริยาต่างๆกัน
เออมามามาเดี๋ยวปลาระบายด้วย
เออ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู อันนี้นะคะ ต่อไปเราก็ใส่แผ่นนี้ลงไป เขาเรียกว่าเป็นแผ่น
จอเหรอคะจอ
reflection แผ่นสะท้อน แผ่นจอ ก็คือจะต้องใส่แบบนี้ค่ะ อย่างเอียงแบบนี้นะคะ อ่า
บาลามอลี่นะคะ อันนี้เด็กจิ๋ว
อ่า
นี่มอลเล่เหรอ
ระบายเองค่ะ
ไหนคะ
สวยไหมคะ
อืมน่ารักมากเลย
ไหนไหนก็ดูบ้างสิคะ อืมโอ เคค่ะ
E E สาม
นี่ก็ของเฮโร่ค่ะ
E สอง
ของเฮโร่เฮโร่
E สาม
ไหนเฮียเราขอดูไหมคะ
เฮโร่ค่ะ
ไหนอุ้ยทำไมตัวดำอย่างนั้นล่ะเฮโล
ไหนขอดูหน่อยดิคะ
ฮะ ก็มันไม่ชอบอาบแดดไง
อ๋อมันชอบอาบแดด
ได้ค่ะไปอยู่ในน้ำลึกนะ
เออนั่นน่ะสิคะอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เอาปูมาใส่เพื่อความเพิ่มความน่ารักค่ะ
เย่
ใส่ตรงนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องโหลดแอปมาก่อนค่ะยังไม่ได้โหลดแอปเลย ทีเนี้ย
เด็กจิ๋วได้กี่ตัวคะระบายสี
กำลังระบายอีกตัวหนึ่งค่ะ
อุ้ยเฮโลคะหนีไปแล้วอ๋อโทรศัพท์มา
อ้าวเฮียโรหนีไปไหนแล้วอ่ะ
คุณแม่ตามมั้งคะลูก
เฮโร่บอกให้หนูพูดว่าตูดตูดตูด
ใช่
เด็กจิ๋วรู้ไหมคะว่าแม่ของเฮียโรคือใครฮะ
<laughs> อากูค่ะ
เป็นอะไรกับป๊าป๊ารู้ไหมฮะ
พี่ค่ะ
เป็นอะไรกับคุณแม่รู้ไหมฮะ
เป็นน้องค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเป็นพี่เป็นน้อง
งง
คือตอนนี้ iPad เครื่องเนี้ยมัน
เป็นที่เต็ม
ไม่ใช่ มันไม่ได้ลบไปเยอะแล้ว แต่มันมันเพี้ยนหนักมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
บางทีมันก็ พอน้องพิมกดเออติดติดติดดับดับแล้วมันก็เด้งเข้าออกเข้าออก
ติดติดดับดับติดติดดับดับ
ทำไมอ่ะ
เข้าออก มันเพี้ยนไม่รู้มันเป็นอะไรอะมันเก่าแล้วมั้งคะ iPad Hello นี่แบบแข็งแกร่งมาก
รถขับทับ
เออ
แม่เจโลขับทับยังสามารถใช้ได้ต่อได้
เออ
โอ้ใช้ตั้งหลายปีนะ
เออใช้ใช้หลายตั้งหลายปี
อันนี้ขูด คิว อาร์ code เพื่อที่จะสแกนเป็นตัว
ทำไมต้องให้ขูดด้วย คะทำไมมันไม่มีมาเลยคะให้สนุกสนุก
verify app อะค่ะ เพราะว่า
มันซ่อนไง
ซ่อนไว้ไงสำหรับคนที่ซื้อเท่านั้นถึงจะอันนี้
เฮ้ยตอนเด็กเราขูดอะไรกันไม่บ่อยแคมบนเดี๋ยวนะ
สลากคุ้มเก้า
เหรอ
รู้จักไหมคะ
<laughs> ยังมีอยู่ไหม
ไม่มีแล้ว
แต่จำได้นะตอนเด็กต้องขูดเป็นเรื่อยๆนะฮะ
ขูดขูดสลากคุ้มเก้า
จริงเหรอ
แม่ซื้อแล้วเราก็มานั่งขูด
ใช่
เปิดมาเลยค่ะเมื่อกี้คุณนี่เปิดมันจะเป็นตู้ปลา ถ้าเราคว่ำมันอะจอมันจะกลายเป็นสีดำเพราะว่ามันจะสะท้อนลงไปในนี้
อ๋อ
อ่า กล้องอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวว่าแต่แคมูลเด็กจิ๋วยังระบายไม่เสร็จอีกฮะ <laughs> ไม่ให้ใครช่วยด้วยนะเด็กจิ๋วฮะ
อ่ะดูสิคะมันสะท้อนลงมายังฟ้า พอเราเอามาคว่ำนะคะ แล้วมามองที่จอก็จะเห็นเหมือนเป็นตู้ปลาเห็นไหมมันจะมี
อ๋อ
น้ำบุ๋ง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 ขึ้นมา